เอาละค่ะเราไปติดตามนะคะกิจกรรมจากทางกรมส่งเสริมสหกรณ์กันบ้างค่ะโดยทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะกับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนนะคะเพื่อบูรณาการความช่วยเหลือระหว่าง3หน่วยงานในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงทั่วประเทศนะคะซึ่งเป็นองค์กรชุมชนที่ใช้สหกรณ์เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชนเพื่อให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะรวมไปถึงการส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้เกิดการจัดทำระบบบัญชีตามมาตรฐานการบัญชีที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนดเพื่อให้สหกรณ์สามารถบริหารจัดการและดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยมีธรรมาภิบาลนะคะมีนาวาตรีสุธรรมระหงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นประธานในพิธีค่ะภายในงานค่ะได้จัดแสดงนิทรรศการการสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงภายใต้ทีมนะคะบ้านมั่นคงสหกรณ์เข้มแข็งความเป็นมาของสหกรณ์บทบาทกรมสหกรณ์ความเข้มแข็งของสหกรณ์นะคะโดยมีสหกรณ์ตัวอย่างค่ะได้แก่สหกรณ์เคหสถานคลองลัดภาชีร่วมพัฒนาจำกัดและสหกรณ์เคหสถานแก่นนครจำกัดและก็มีบริการคลินิกนะคะที่ให้ความรู้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาสหกรณ์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดแสดงสินค้าและกิจกรรมของสหกรณ์สาธิตการฝึกอาชีพและการคำนวณราคาต้นทุนกำไรการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนจากเครือข่ายชุมชนสหกรณ์ทั่วประเทศนะคะรวมทั้งยังมีเวทีเสวนานำเสนอรูปธรรมชี้ทิศทางการบริหารชุมชนด้วยระบบสหกรณ์และบทบาทสนับสนุนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มีนโยบายที่จะให้ส่วนราชการเนี่ย บูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายหลักคือให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับการได้รับประโยชน์ต่างๆอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เรามีการบูรณาการกันระหว่างสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและทางกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในโครงการภายใต้โครงการบ้านมั่นคงของเรานะครับวันนี้เรามีการ บันทึกความเข้าใจความตกลงร่วมกัน MOU ร่วมกันเพื่อให้มีการทำงานที่กระชับขึ้นมีการสอดรับกันเรื่องงบประมาณเรื่องบุคลากรเรื่ององค์ความรู้ต่างๆการดำเนินการภายใต้หลักคิดของสหกรณ์เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับนอกเหนือจากการดำเนินงานของพช.แล้วทั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ต้องไปทำงานบูรณาการร่วมกันกับพช.ในการที่จะก่อตั้งขับเคลื่อนและดำเนินการต่างๆภายใต้แนวทางของการบริการของสหกรณ์นะครับเพื่อให้บ้านมั่นคงของเราเนี่ยนะครับสามารถจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน เป็นสมาชิกของสหกรณ์ได้วันนี้นะครับคือมาเพื่อมา บูรณาการร่วมกันทำงานร่วมกันทำความเข้าใจร่วมกัน แล้วก็ถอดบทเรียนของ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในโครงการสหกรณ์นะครับ เพื่อนำมาใช้นะครับเรื่องการพัฒนาเป้าหมายข้างหน้าวางแผนถอดบทเรียนเรียนรู้ต่างๆปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับแล้วก็มาวางแผนในการทำงานครับน่าจะตั้งแต่เราก่อตั้งน่าจะเกือบ500 โครงการแล้วนะครับที่เราทำงานร่วมกันมา ในปีหน้าก็มีอีกหลายสิบโครงการที่เราร่วมมือกันทำและนอกเหนือจากนั้นทางกรมส่งเสริมและกรมตรวจบัญชีก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมีพัฒนาการใหม่มีเครื่องมือใหม่ๆ ในการมาพัฒนานะครับในการทำงานของสหกรณ์มากขึ้น
นี่รายละเอียดนะฮะของกิจกรรมนี้ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ